รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรดอกโบวคู่ เพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่สะอาดดีจากธรรมชาติ พี เอ็น เค Global ผู้ผลิตปุ๋ยตราปลาวาฬบิ๊กเวล น้ำดื่มแกรน เอ เอส เอ ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรสนามเป้าเพื่อคนรุ่นใหม่หัวใจเกษตรทุกคนเลยนะครับพบกันเช่นเคยเลยนะฮะทุกๆเช้าวันอาทิตย์เวลาดีดีแบบนี้หกโมงครึ่งจนถึงเจ็ดโมงทางทบห้า เอช ดี กับเข้มมณฑลพิธีกรที่หล่อที่สุดในสามโลกนะจ๊ะ <laughs> นี่คุณผู้ชมตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยหนองโรงที่ตำบลกระบอกเตี้ยอำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทและที่นี่เขากำลังจะเนรมิตให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนและก็มีชื่อน่ารักน่ารักว่าทะเลชัยนาทนั่นเอง กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตามาถ่ายรูปนี่สวยฟินมากเลยคุณผู้ชมนะและที่สำคัญก็คือตอนนี้ทางคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมกำลังเข้ามาช่วยเหลือชาวบ้านให้นำสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์ของชุมชน นั่นก็คือพืชที่มีอยู่ทั่วไป ผำนั่นเองเออเคยได้ยินไหมคำว่าผำหรือว่าไข่ผำนี่คือพืชที่มีเยอะมากๆที่นี่ตอนนี้กำลังจะส่งเสริมให้นำไปแปรรูปเป็นอาหารการกินทั้งอาหารคาวอาหารหวานแล้วก็จะมีการประกวดธิดาผำกันด้วยโอ้โหเขามีการจัดงานกันด้วยนะใหญ่โตมโหฬารแน่ๆเลย <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันที่อบตกระบอกเตี้ยกันนะจ๊ะงานก็ชื่อน่ารักน่ารักมากเลยชื่องานว่ามาม่วนของดีกระบอกเตี้ยบ้านเฮาเดี๋ยวเราไปดูที่ว่าภายในงานนั้นมีอะไรที่น่าสนใจให้แค่มันทนได้แอบกินบ้างและที่สำคัญก็คือมือสาวๆธิดาผำหน้าหม่ำขนาดไหน <laughs> ไปดูกันดีกว่าจ้า <laughs> และนี่ก็คือผู้ชายที่หล่อที่สุดในองค์การบริหารส่วนตำบลกระบอกเตี้ยอำเภอเนินขามจังหวัดชัยนา ติโอ๊ยทำไมต้องเหนื่อยขนาดนี้เนาะ <laughs> นายกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อวันนี้มาแอบดูวันนี้ของที่เพียบทั้งเสื้อพงเสื้อผ้าอาหารการกินของที่กระบอกเตี้ยเยอะไปหมดเลย
ครับ
นายกแอบถาม
ครับ
เห็นป้ายเนี่ยมีคณะวิทยาการจัดการของมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมเข้ามาช่วยดูแลเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยเป็นยังไงบ้างนายกเล่าให้ฟังหน่อยเร็ว
ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมคณะวิทยาการการจัดการได้เข้ามาช่วย
ครับผม
ครับในเรื่องของการท่องเที่ยว
อืม
มาเริ่มแรกเลยเมื่อปีที่ผ่านมานะครับปีที่ผ่านมาทาง ตำบลกระบอกเตี้ย ร่วมกันหลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็นชลประทาน
อืม
ทางผู้นำนะครับแล้วก็ทางอบตกระบอกเตี้ยครับได้ทำแลนด์มาร์คแห่งใหม่ขึ้น
อืม
ที่อ่างเก็บน้ำห้วยหนองโลงทางมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม
อืม
ก็ได้เข้ามาดูในพื้นที่ ก็ได้มาทำการส่งเสริมการท่องเที่ยว
อืม
ครับเริ่มแรกเลยก็คือเข้าไปช่วย ในที่สถานที่ท่องเที่ยวเลยนะครับไปช่วยวางแผนวางเป็นอะไรหลายๆอย่างให้มีทั้งการไปช่วยจัดสวนหย่อมทำอะไรให้และเสร็จปุ๊บทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเขาก็เล็งเห็นถึงความสำคัญว่าในตำบลกระบอกเตี้ย
อืม อืม
จะต้องมี อย่างเช่นร้านค้าที่ขายเนี่ย
อืม
จะต้องมีของของขายที่เป็นเอกลักษณ์ของตำบลกระบอกเตี้ยก็ได้มาเล็งเห็น เขาเรียกพืชอาหารชนิดหนึ่งที่หากินยาก แล้วก็เป็นอาหารที่ปลอดภัย
อืม
นะครับคือผำพอเล็งเห็นว่าเป็นผำเนี่ยที่สามารถจะทำให้เป็นของดี ประจำตำบลกระบอกเตี้ยได้ ท่านก็เลยเริ่มตั้งแต่ส่งเสริมให้เราเนี่ยได้เลี้ยงก่อนเลย
อืม
ได้เลี้ยงแล้วก็ทำอาหารอะไรบ้างทำอาหารอะไรได้บ้าง
อืม
ก็ได้มาทำการสอน ทางตำบลชาวบ้านทางตำบลกระบอกเตี้ยเนี่ย เลี้ยงผำ
อืม
ครับมีวิธีการเลี้ยงสอนวิธีการเลี้ยงแล้วพอสอนวิธีการเลี้ยงเสร็จปุ๊บก็มาสอนการเอาผำมาปรุงอาหาร
อืม
ครับเอามาทำเป็นเมนูอาหาร
ครับ
จนมาถึงวันนี้คือให้ชาวบ้านเนี่ยทำอาหารมาจากหมู่บ้านใครหมู่บ้านมันเลย โดยวัตถุดิบที่สำคัญคือผำก็เริ่มสนใจกันเพราะเมื่อก่อนเราทำกันแค่แกงแค่ผัด
อืม อืม อืม
ครับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเกษมเขาก็ เขาเขาทำมาให้เราดูเหมือนว่า มีผลมีผลิตภัณฑ์ต่างๆอย่างเช่นอบแห้งมั่งเป็นผงลาบมั่งอะไรต่างๆเนี่ยชาวบ้านก็มีการตื่นตัวว่า ผำมันทำอะไรได้หลายอย่าง
อืม
นะครับแล้ววันวันวันนี้ก็เป็นเหมือนไฮไลท์เลย
อืม
ชาวบ้านก็จะได้ทำมานำมาประกวดแข่งขันกันนะครับวันนี้ครับในวันนี้
อ๋อ มีการประกวดเป็นอาหารใช่ไหมท่านนายก
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นอาหารเป็นเมนูที่ทำมาจากผำหรือว่าบางคนเขาเรียกว่าไข่ผำเอามาประกอบอาหารกันอุ๊ย
ครับ ไข่ผำครับ
ตำบลกระบอกเตี้ยเนี่ยมีของดีซ่อนแอบแฝงอยู่นะครับอ่าก็คือการที่มีแหล่งในการที่สามารถเลี้ยงผำได้
ครับผม บางคนไม่รู้จักแต่ว่าผมเคยเห็นบ่อยเขาจะเป็นพืชอยู่ในในน้ำสะอาดเนาะ
ใช่ ใช่
แล้วเขาจะเล็กๆคล้ายๆสาหร่าย
ครับแล้วก็จะมีโปรตีนสูงมากนะครับแล้วก็เลี้ยงเลี้ยงได้ง่ายเลี้ยงได้ง่ายครับผมก็เลยคิดว่านำมา
คล้ายๆกัน
พัฒนาเป็นอุตสาหกรรมเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นมานะครับแล้วก็กำลังจะต่อยอดเป็นการท่องเที่ยวในอนาคตครับ
ทำไมอาจารย์ถึงเล็งเห็นว่าผำเนี่ยเขามีประโยชน์และเขามีโอกาสในการต่อยอดให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อ แล้วก็ผลักดันให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวของของตะบกเตี้ยได้ครับอาจารย์
ครับ อย่างที่บอกครับผำเนี่ยเลี้ยงง่าย
อ้าว
นะครับแล้วก็ต้นทุนในการเลี้ยงไม่สูงมาก
อืม
แต่สิ่งที่ได้คือโปรตีนมีมีโปรตีนที่สูงนะครับแล้วก็สามารถเอาไปพัฒนาทำเป็น product ได้หลายอย่างจะทำเป็นของคาวของหวานได้หมดเลยครับอันนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นพืชที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนได้ครับ
อืม อืมทีนี้อาจารย์เวลาเรามาลงพื้นที่เนี่ยจะเห็นน้องๆนักศึกษาเนี่ยนะฮะในคณะเนี่ยมากันเยอะแยะหมดเลยอาจารย์ให้น้องๆเนี่ยได้ได้ทำอะไรบ้างแล้วเขาได้ความรู้อะไรกลับไปบ้างอาจารย์
โอ้ใช่ครับที่คณะวิทยาจัดการนะครับเป็นคณะที่มีศาสตร์หลายๆศาสตร์รวมอยู่ด้วยกันถ้าเราเรียนอยู่ในห้องเรียนอย่างเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพอนะครับนักศึกษาก็ควรจะได้มีการปฏิบัติด้วยนะครับตอบตอบโจทย์กับการที่เราเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยกับชุมชนนะครับที่จะพัฒนาชุมชนฉะนั้นเนี่ยการที่เรานำองค์ความรู้ของอาจารย์นะครับรวมถึงการที่เราสามารถใช้นักศึกษาเนี่ยลงมาปฏิบัติด้วย
อืม อืม ครับ
ก็จะเป็นแนวทางที่ถูกต้องในการเรียนรู้ในระดับมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมครับ
อันนี้คือสิ่งที่น้องๆนักศึกษาได้รับแต่ว่าชาวบ้านอาจารย์อาจารย์เลยเห็นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยให้กับชาวบ้านเนี่ยเขาได้ประโยชน์อะไรจากจากโครงการนี้บ้างอาจารย์
ครับผมเรามองว่าถ้าชุมชนเข้มแข็งมันก็จะเป็น สิ่งที่ทำให้เป็นฐานรากที่ดีให้กับประเทศชาติฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเราเล็งเห็นตรงกันว่าเรามีความรู้เรามีองค์ความรู้เราเอามาถ่ายทอดกับชุมชน
อืม
ชุมชนสามารถนำความรู้ของที่เรามาต่อยอดเขาเนี่ยไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ไปสร้างรายได้ให้เขาเพิ่มเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้ประชาประชาชนในพื้นที่ที่เราดูแลเนี่ยมีความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็
อืม อืม
น่าจะส่งผลต่อการที่มีสุขภาพดีสุขภาพจิตที่ดีนะครับแล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นก็จะทำให้ประเทศชาติน่าจะเจริญก้าวหน้าในอนาคตต่อไปครับ
แอบเห็นด้วยว่าวันนี้เขามีการประกวดด้วยธิดาผำ
ใช่ ถูกต้องครับ
ทำไมถึงมีการประกวดธิดาผำด้วยน่ารักจังเลย
เราก็อย่างที่บอกพยายามจะเมื่อเราจัดกิจกรรมขึ้นมาก็พยายามจะโยงว่าธีมของปีนี้คือเรื่องของผำทีนี้เราก็ดูว่าผำเนี่ยสามารถโยงไปเรื่องอะไรได้บ้างนะครับโยงไปเรื่องอาหารแล้วโยงไปเรื่องเรื่องเศรษฐกิจเรื่องครอบครัวเนี่ยเราก็มองว่านอกจากนี้เราก็พยายามจะสร้างอะไรที่มันเป็นเอ่อเอกลักษณ์ใหม่ๆขึ้นมานะครับก็จะสร้างเป็นการประกวดธิดาผำขึ้นมาเพื่อจะปรับต่อยอดให้มีคอนเทนต์ที่ออกสู่สังคมในอนาคตครับ
อืม อืม ดีงามมากเลยครับอาจารย์ผมจะบอกอย่างนี้ว่าบางชุมชนถึงแม้ว่าจะเป็นชุมชนเล็กๆอย่าเพิ่งมองข้ามตัวเองบางทีเรามีของดีแต่ว่าถ้าเราไม่ผลักดันไม่ส่งเสริมเนี่ยคนอื่นเขาจะไม่รู้ต้องทำนะอันนี้เป็นตัวอย่างเลยที่เนินขามเป็นตัวอย่างแล้วก็ขอบคุณอาจารย์ด้วยแล้วก็น้องๆที่มาร่วมช่วยกันทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีสิ่งดีๆไปอาจารย์ตอนนี้ไปเดินดูรอบๆงานกันต่อว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ได้ครับ นะครับ ครับเรียนเชิญครับขอบคุณครับ
<laughs> คุณผู้ชมครับ และตอนนี้คณะกรรมการกำลังเดินทางมาชิม เมนูที่รังสรรค์มาจากผำหรือว่าไข่ผำของทีมต่างๆ ไปดูซิว่าตอนนี้ทีมไหนนำอาหารอะไรมาให้ทางคณะกรรมการได้รับชิมกันบ้างไปณบัดนี้ นี่นี่นี่มาดูซิว่านี่อาจารย์อาจารย์สวัสดีครับผม อาจารย์กำลังชิมอะไรอยู่ครับ
โอ้โหนี่ห่อหมกไข่ผำอร่อยมากเลย
ห่อหมกไข่ผำจากทีมอะไรเอ่ย
ทีมนี้นี่หมวดเลยคะ
ทีมที่หนึ่ง
ทีมที่หนึ่งหมู่หกค่ะ
หมู่หกขวัญใจไข่ผม
ไข่ผำ
เอาไข่ผำแหมขู่เราไม่ค่อยน่าดีเท่าไหร่เลย <laughs> อาจารย์ชอบเมนูไหน
เนี่ย
กระซิบกระซิบไม่ต้องบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเขารู้
ชอบชอบชอบห่อหมกห่อหมก
อ๋อสำหรับทีมนี้ชอบห่อหมก และทีมนี้ทีมนี้ชอบอันไหน
ชอบหม้อแกง
ทีมนี้ชอบหม้อแกงอ่า
ชอบหมดค่ะชอบหมด
ชอบหมดเลย อาจารย์อาจารย์อาจารย์
อะไรคะ
ทีม ทีมที่แปดแล้วอาจารย์รู้สึกว่าตอนนี้มีในใจหรือยังใครจะชนะอาจารย์
โอ้โหทุกทีมอยู่ในใจหมดเลยค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
อาจารย์ต้องลำเอียงนะผมบอกเลยว่าต้องลำเอียง
โอ้โหงานนี้ขอแบบขอเก็บทุกคนไว้ในใจหมดเลยได้ไหม
ใครยัดใครยัดใครเอาขนมให้เรากินเยอะๆเราเอาชนะเลยอาจารย์
เราอยากเก็บทุกคนไว้ในใจให้หมดเลย
พี่จูนครับสวัสดี
ว้ายตายแล้วสวัสดีจ้ะ
อุ้ยตกใจจริงๆนี่ทำไมวนบ่อิยจังเลยพี่จูนครับผม
กำลังเพลิดเพลินกำลังเพลิดเพล น มันมีความอร่อยมันมีความลงตัวก็เลยลองมาชิมอีกทีซิว่า
เหรอ
เอ๊ะ จริง ๆ หรือเปล่า มันอร่อยจริง ๆ หรือเปล่านะคะ
อ่า
ก็เลยมาบูธนี้มาที่กลุ่มนี้อีกทีนึงเป็นยังไงบ้าง
บ่อยๆใช่ไหม พี่จูนตอนนี้คือเนื่องจากเรามีการนำผำมาแปรรูปเป็นอาหาร
อ่า
คือผำเนี่ยเขาเป็นพืชชนิดไหนแล้วก็เขาเป็นอะไรของจังหวัดไหมพี่จูนจ๋า
อ่า นะฮะ ผำเนี่ยก็คือเป็นพืช อ่า เป็นเหมือนเป็นสาหร่ายน้ำชนิดหนึ่งเนาะ
อืม
ผำขึ้นที่ไหนเนี่ยมันเป็นตัวชี้วัดของน้ำ ก็คือถ้าน้ำไม่สะอาดเนี่ยผำจะไม่ขึ้น จริงๆมันก็เป็นพืชประจำถิ่นเนาะ
อืม
มันก็จะมีอยู่โดยทั่วไปในน้ำขังนี้นะคะ วันนี้ถือว่าเป็นก้าวแรก อยากจะเปิดกว้างรับรู้ให้กับทุกคนได้เข้าใจไข่ผำมากขึ้นว่าไข่ผำมันเป็นอย่างไรน้องมีชีวิตอยู่ในธรรมชาตินะ
อืม
น้องสามารถมาเป็นอาหารได้ เดี๋ยววันนี้นะ นอกจากเมนูอร่อยอร่อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะได้มาชมความสวยงามของธิดาไข่ผำน้องๆก็จะมา present ในเรื่องของไข่ผำให้เราได้ดูด้วยนะเอาล่ะเอาล่ะ
อ่า
ขอชิมต่อก่อนแล้วกัน
อุ๊ย คุณผู้ชมจ๋าและแล้วตอนนี้เราก็ได้รางวัลชนะเลิศของสำรับไข่ผำและก็ธิดาไข่ผำกันแล้วด้วยเอาเฮหน่อยแล้ว ติดตามดูนะว่านี่คือก้าวแรกในการส่งเสริมให้ชุมชนได้มีผลิตภัณฑ์ดีๆก้าวไกลมาถึงระดับโลกระดับกาแล็กซี่ระดับทางช้างเผือกกันไปเลยอ่าอ่ะงั้นเดี๋ยวพวกเราขอให้ชาวชัยนาททุกคนโดยเฉพาะอบตกระบอกเตี้ยมีผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ส่งต่อออกไปให้คนทั้งโลกได้กิน ส่วนตอนนี้ได้เวลาเซิร์ฟกันแล้วเราไปที่หน้าเวทีกันดีกว่าแล้วไปแล้ว
รู้สึกดีใจค่ะ เพิ่งเคยมาชัยนาทเป็นครั้งแรกค่ะ
ฝากถึงพี่น้องชัยนาททุกท่านนะคะ ก็ถึงชัยนาทเป็นจังหวัดเมืองรอง แต่ก็ไม่เป็นสองของใครนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ เชิญชวนทุกคนมาเที่ยวที่จังหวัดชัยนาทมีของดีมีสถานที่เที่ยวน่าเที่ยวทุกที่เหมือนกันค่ะ
เออขอเชิญชวนให้ทุกคนทุกต่างจังหวัดทุกที่นะคะ มามาเที่ยวกระบอกเตี้ยกันเยอะๆนะคะ ไข่ผำสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเลยค่ะ